ขณะที่นายธวัชนั่งอยู่ในร้านซ่อมโช้คอัพและเล่นโทรศัพท์มือถือฟังเพลงจากหูฟัง จู่ๆก็มีล้อรถบรรทุกสิบล้อขนาดใหญ่กลิ้งเข้ามาในร้านอย่างเร็ว กระแทกนายธวัชจนล้มไม่รู้สึกตัวกองอยู่กับพื้น และทำให้เก้าอี้และเครื่องมือหักแตกกระจาย นายธวัชถูกนำตัวขึ้นรถกู้ภัยส่งโรงพยาบาลโดยด่วน ปรากฏว่าได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหลัง หน้าผากแตก และแผลถลอกตามลำตัวและแขนขา พี่ชายของนายธวัชซึ่งเป็นเจ้าของร้านซ่อมโช้คอัพ ออกมาภายนอกร้านเพื่อหาสาเหตุ จนพบว่ามีรถบรรทุกสิบล้อจอดเสียบนถนน สภาพล้อหลุดหนึ่งล้อ และได้เข้าไปพูดคุยกับนายมิตร เจ้าของรถบรรทุก โดยกล่าวหาว่าขับรถเร็วและประมาทเป็นเหตุให้ล้อหลุด จนทำให้นายธวัชได้รับบาดเจ็บ และทรัพย์สินของตนเสียหาย แต่นายมิตรโต้แย้งว่าตนไม่ได้ขับรถเร็ว แต่เป็นอุบัติเหตุ เพราะบังเอิญว่าล้อรถบรรทุกไปกระแทกแท่งซีเมนต์ข้างทาง จนทำให้ต้องเบรกกระทันหันจนล้อหลุดไป ซึ่งเป็นเหตุสุดวิสัย นายธวัชและพี่ชายจะสามารถเรียกร้องให้นายมิตรรับผิดในทางละเมิดได้หรือไม่ จงอธิบายเหตุผลในทางกฎหมาย กฎหมายประกอบการวินิจฉัย มาตรา สี่สามเจ็ด วางหลักไว้ว่า บุคคลใดครอบครองหรือควบคุมดูแลยานพาหนะอย่างใดๆ อันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกล บุคคลนั้นจะต้องรับผิดชอบเพื่อการเสียหายอันเกิดแต่ยานพาหนะนั้น เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าการเสียหายนั้นเกิดแต่เหตุสุดวิสัย หรือเกิดเพราะความผิดของผู้ต้องเสียหายนั่นเอง ความข้อนี้ให้ใช้บังคับได้ตลอดถึงผู้มีไว้ในครอบครองของตน ซึ่งทรัพย์อันเป็นของเกิดอันตรายได้โดยสภาพ หรือโดยความมุ่งหมายที่จะใช้ หรือโดยอาการกลไกของทรัพย์นั้นด้วย วินิจฉัย กรณีนี้เป็นการที่นายมิตรขับรถบรรทุกสิบล้อ แล้วล้อหลุดไปกระแทกนายธวัชบาดเจ็บ และทรัพย์สินเสียหาย ล้อรถถือเป็นส่วนควบของยานพาหนะที่เดินด้วยกำลังเครื่องจักรกล เมื่อเกิดความเสียหายขึ้น นายมิตรในฐานะผู้ควบคุมดูแลยานพาหนะ จึงต้องรับผิดชอบตามมาตรา สี่สามเจ็ด ทันที ประเด็นที่นายมิตรต่อสู้ว่าเป็นเหตุสุดวิสัยจากการเบรกกระทันหันนั้นฟังไม่ขึ้น เพราะโดยปกติการเบรกไม่ควรทำให้ล้อหลุด หากมีการบำรุงรักษาและติดตั้งอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน เหตุนี้จึงไม่ใช่สิ่งที่ป้องกันไม่ได้ แต่เกิดจากการขาดความดูแล นายมิตรจึงไม่อาจปฏิเสธความรับผิดได้ ส่วนประเด็นมาตรา สี่สองศูนย์ แม้พี่ชายนายธวัชจะกล่าวหาว่านายมิตรขับรถเร็วและประมาท แต่ในทางกฎหมายนายธวัชไม่จำเป็นต้องนำสืบพิสูจน์ความประมาทให้ยุ่งยาก เหมือนกรณีละเมิดทั่วไป เพราะมาตรา สี่สามเจ็ด เป็นหลักความรับผิดเด็ดขาดที่กฎหมายผลักภาระการพิสูจน์ไปให้นายมิตรเอง หากนายมิตรพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นเหตุสุดวิสัย หรือความผิดของผู้เสียหาย นายมิตรต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด สรุป นายมิตรต้องรับผิดต่อความเสียหายตามมาตรา สี่สามเจ็ด เนื่องจากเป็นผู้ควบคุมยานพาหนะในขณะเกิดเหตุ และไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นเหตุสุดวิสัย นายธวัฒน์และพี่ชายจึงมีสิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนได้โดยชอบด้วยกฎหมาย